สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าที่กำลังติดตามชมนะคะพิมพ์คนเดิมกลับมาที่เดิมกัน อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ช่อง Goods Mystore15 นะคะช่องที่แบ่งปัน เรื่องราวเทคนิคการหาแฟนต่างชาติการใช้ชีวิตและการทำงานในต่างแดนนะคะในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะในเรื่องของการหาแฟนหนุ่มต่างชาติต่างภาษานะคะในหลายหัวข้อนะคะที่เป็นทั้งคำแนะนำแล้วก็คำเตือนนะคะสาวๆคนไหนสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็แนะนำเข้าไปติดตามรับชมได้นะคะวันนี้พิมพ์ก็มาขอพูดถึงหัวข้อประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจนะคะวันนี้เราก็จะมาแตกประเด็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆคิดเรื่องทำคลิปเรื่องนี้ไว้สักพักแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสทำสักทีก็เลยอยากจะมาแบ่งปันสาวๆนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของข้อดีของการแต่งงานกับต่างชาติก็คืออันนี้เราจะมาแตกประเด็นในเรื่องของข้อดีกันก่อนนะคะโดยที่ว่าการแต่งงานนี้ก็คือจะต้องเป็นการแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะก็คือแต่งงาน ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ในไทยนั้นมันก็มีหลายๆอย่างที่เป็นข้อดีนะคะแต่หลักๆเมนหลักของพิมพ์ที่มาแตกประเด็นก็คือว่าแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะว่าข้อดีของการแต่งงานกับต่างชาตินั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะต้องยอมรับเลยว่าการทำงานรายได้มากกว่านะคะในต่างประเทศนะคะอย่างที่รู้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนของต่างประเทศกับเงินบาทเรานั้นคือค่อนข้างที่แตกต่างกันมากและในต่างประเทศนะคะเขาก็ จะทำงานโดยที่แบบจ่ายเป็นรายชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ คือเขาไม่จำกัดอายุของคนทำงานนะคะเราจะอายุ40 50 60อะไรเนี้ยเราก็ยังมีแรงทำงานกันอยู่นะคะก็คือยังไม่เกษียณก็คือเราก็ทำงานรายได้ได้มากกว่านะคะเพราะว่าเขาจ่ายเป็นชั่วโมงแล้วก็ในกรณีที่คนที่เขามีรับจ็อบพิเศษอะไรต่างๆเขาก็ได้เงินนะคะก็คือ สำคัญประเด็นหลักก็คือมีรายได้นะคะหากขยันก็คือทำงานมีรายได้นะคะก็ส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวที่ไทยได้เมื่อเทียบกับรายได้ที่ไทยกับรายได้ที่ต่างประเทศมันค่อนข้างจะแตกต่างกันมากแม้หลายๆคนจะมองว่าในต่างประเทศนั้นเสียภาษีแต่ว่าหากคุณรู้จักประหยัดคุณมีเงินนะคะอันนี้พิมพ์ยอมรับเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือมีเงินเกษียณอายุอันนี้กรณีที่แบบว่าทำงานในต่างประเทศแล้วเราก็เสียภาษีให้กับทาง รัฐบาลนะคะก็คือเขาก็จะมาดูแลตอนคุณเกษียณอายุนะคะเขาก็ส่งเงินเดือนให้คุณ เข้าตลอดนะคะคุณจะรับเป็นเงินสดหรือว่าอะไรก็ได้แต่ในกรณีของในเมืองไทยเรานั้นเรามีเงินเกษียณอายุกรณีที่เราเป็นข้าราชการนะคะแต่ว่าในกรณีที่เรามาอยู่ต่างประเทศนั้นคือทุกคนที่ทำงานเสียภาษีนะคะเขาก็จะมีเงินเกษียณอายุนะคะไว้เลี้ยงดูตัวเองในหลายๆคนนะคะที่พิมพ์รู้จักก็คือว่าเขาทำงานพอเขาเกษียณเขาก็ไปใช้ชีวิต6เดือนที่ไทย6เดือนที่ต่างประเทศอะไรต่างๆนะคะก็คือ มีชีวิตที่ happy แล้วก็โอเคนะคะ ก็คือมีสตังค์นะคะพูดง่ายๆก็คือมีสตังค์หาเงินเกษียณอายุที่ต่างประเทศนะคะ ก็คือ ประมาณ 1,000-2,000 เหรียญอะไรเงี้ยที่บ้านเรามันก็ถือว่าเป็นเงินเยอะนะคะ ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ แต่ต้องทำงานเสียภาษีนะคะ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะมีเงินเกษียณอายุกรณีที่ อาจจะได้เงินเกษียณอายุของสามีในกรณีที่สามีเสียชีวิตอะไรต่างๆ แต่ทางนี้มันก็มีหลายเงื่อนไขนะคะ ของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เพราะบางประเทศนั้นก็คือขึ้นกับอายุการแต่งงานด้วยนะคะ อันนี้แต่หลักๆ คือพิมพ์จะให้โฟกัสเฉพาะตัวเองนะคะ ว่าหากกรณีที่เราทำงานในต่างประเทศเราเสียภาษีเราก็มีเงินเกษียณอายุนะคะ อันต่อมานะคะที่น่าสนใจก็คือการได้สัญชาติเพิ่มนะคะ ในกรณีที่เราแต่งงานแล้วเราอยู่ต่างประเทศตามเงื่อนไขของแต่ละประเทศนะคะ เราก็จะได้สัญชาติเพิ่มนะคะ โดยที่การได้สัญชาติเพิ่มนั้นมันก็ดีตรงที่แบบว่า เวลาเราจะบินไปประเทศนู้นประเทศนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องขอวีซ่าหรืออะไรต่างๆนะคะ เราก็ไปได้เพราะเรามีสัญชาติของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อย่างกรณีของอเมริกานะคะเขาก็ไปได้หลายประเทศโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะและที่สำคัญก็คือในหลายๆประเทศนะคะ ในกรณีที่ได้สัญชาติแล้ว บางคนมีโครงการจะเอาพี่เอาน้อง เอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยหรือว่าให้มาเที่ยวอะไรต่างๆนะคะเขาก็ทำเอกสารได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าจะทำในเรื่องอื่นให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องดีนะคะ ในกรณีของบางประเทศนั้นนะคะ ก็คือถือสัญชาติได้สัญชาติเดียว อันนี้ก็คือ มันต้องพิจารณาเป็น บางประเทศนะคะ อันต่อมานะคะที่ น่ารักอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าแต่งงานต่างชาติแล้วคุณก็มีลูกครึ่งน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือลูกครึ่งบางคนก็ได้เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มีหลายคนนะคะที่มีลูกครึ่งแล้วก็แบบว่ามีโอกาสได้เป็นดาราหรือว่าอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องน่ารักอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่รู้นะคะว่าลูกครึ่งก็จะน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ใครอยากมีลูกน่ารักน่ารักก็ลองหาแต่งงานกับหนุ่มต่างชาติดูนะคะ ต้องเลือกพ่อที่น่ารักด้วยนะคะ ลูกจะได้น่ารักด้วยอะค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือมีโอกาสมาใช้ชีวิตต่างประเทศ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ว่าแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่ต่างประเทศเราก็ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตต่างประเทศ การใช้ชีวิตต่างประเทศนั้นนะคะ คือบางประเทศนั้นเขาก็จะมีธรรมชาติมีอะไรที่สวยงามนะคะทำให้แบบว่า เรามีโอกาสได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างไปอย่างกรณีของพิมพ์ก็คือโตมา30 กว่าปีอยู่ในไทยอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสมาใช้ชีวิตต่างประเทศในช่วงที่30 กว่าอะไรเงี้ยมันก็โอเคถือว่าเราได้ มีชีวิตที่แตกต่างไปนะคะทำให้เรามีในหลายๆอย่างในหลายๆมุมหรือว่าทัศนคติที่แตกต่างไป แต่ถ้ามันใช้ชีวิตต่างประเทศมันก็ทำให้เราเรียนรู้ในอะไรหลายๆอย่างนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ข้อต่อมานะคะ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะอย่างยกตัวอย่างเช่นของพิมพ์นะคะ บอกตรงหากพิมพ์ไม่มีแฟนต่างชาตินี่วาสนาคงได้ไม่ได้บินมาถึงอเมริกานะคะ ก็คือออกจาก ที่บ้านหรือว่าออกจากที่ไทยนะคะ ครั้งแรกก็บินมาอเมริกาเลยอะไรไม่เคยขึ้นเครื่องบินไม่เคยไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย หากไม่มีแฟนต่างชาติก็คือไม่ได้มาเที่ยวอะไรเงี้ยคือไม่รู้จักการขึ้นเครื่องไม่รู้จักอะไรเพราะว่าตัวเองก็ก้มหน้าก้มตาทำงานอะไรต่างๆ แต่พอเรามีแฟนหรือว่าอะไรที่เราจำเป็นต้องบินหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็เป็นข้อดีนะคะ ก็คือเราได้ไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ อย่างกรณีของบางคนที่แบบว่ามีสตังค์หน่อยก็ได้ไปได้หลายประเทศนะคะ หรือว่าจะเที่ยวภายในประเทศก็โอเคนะคะ อันต่อมานะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเฉพาะบุคคลนะคะทำให้เก่งภาษาต่อยอดได้ อันนี้ก็อย่างที่รู้นะคะว่าในหลายคนนะคะก็คือมีพื้นฐานมาแล้วก็มาเรียนเพิ่มอะไรต่างๆ อีกบางคนนั้นก็ทำงานอาชีพเสริมเป็นล่ามเป็นอะไรสอนหนังสือออนไลน์อะไรต่างๆ ก็คืออันนี้ก็คือมันเป็นเฉพาะบุคคลนะคะ บางคนก็ภาษาต้องพัฒนานะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ มันก็คือมันเป็นข้อดีนะคะ ยิ่งเรามาอยู่ต่างประเทศทำให้ภาษาเราพัฒนาขึ้น แต่ทั้งนี้นะคะก็คือต้องอยู่ในสังคมของฝรั่งหรือว่าผู้ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารเป็นหลัก ไม่ใช่มาอยู่ต่างประเทศแล้วใช้แต่ภาษาไทยมีแต่กลุ่มคนไทยภาษาก็ไม่พัฒนานะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเครื่อง ข้อดีต่างๆที่พิมพ์แตกมาให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็มาฝากกันวิดีโอแค่นี้นะคะ ก็ฝากสาวๆกด Subscribe ติดตามได้นะคะ ทางช่อง YouTube Good Mystore15 นะคะ เราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ พิมพ์ย้ำและเตือนเสมอว่าการที่เราหาแฟนหนุ่มต่างชาตินั้นขอให้เราเล่นเว็บเดทเล่นอะไรอย่างมีสติมีความ strong นะคะ อย่าให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์แล้วก็ฝากไว้นะคะว่าโลกออนไลน์กับโลกความจริงไม่เหมือนกัน ขอยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริง การที่เราเล่นกับออนไลน์กับใครแล้วก็ขอให้เผื่อใจไว้เจ็บนะคะ 50-50 นะคะ ก็ขออวยพรให้ พี่เพื่อนพี่ๆที่ติดตามนะคะ ทุกคนโชคดีนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ